เนื่องมาจากว่าในไตรมาสแรกเนี่ยก็คือประมาณ หนึ่งถึงสิบสอง สัปดาห์เนี่ยคุณแม่มีความเสี่ยงในการแท้งนะคะ ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย
คุณหมอคะทำไมเขาถึงถือเคล็ดว่าห้ามบอกว่าคุณแม่ท้องก่อน สิบสอง สัปดาห์คะ
หลายบ้านก็ถือเคล็ดจริงนะว่าไม่ให้บอกใครว่าตั้งครรภ์เหมือนกับหลังจาก สิบสอง สัปดาห์ค่อยบอกอะไรแบบนี้นะ จริงๆแล้วมันมีสาเหตุนะคะ เนื่องมาจากว่าในไตรมาสแรกเนี่ยก็คือประมาณ หนึ่งถึงสิบสอง สัปดาห์เนี่ยคุณแม่มีความเสี่ยงในการแท้งนะคะ ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่าในช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่น้องเขาจะมีการฝังตัวนะ แล้วก็การเจริญเติบโตของน้องเขาอาจจะแบบบางทีไม่สมบูรณ์การฝังตัวไม่สมบูรณ์เนี่ยคุณแม่ก็อาจจะมีภาวะแท้งในช่วงไตรมาสแรกได้นะคะ ดังนั้นหลายๆบ้านเนี่ยก็เลยเลือกที่จะรอให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนเนาะเพราะว่าหลังจาก สิบสอง สัปดาห์เนี่ยโอกาสแท้งเนี่ยจะน้อยมากๆ ก็คือเพียงแค่ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์นะคะ ดังนั้นเนี่ยหลายคนก็เลยที่เลือกที่จะแบบประกาศให้ทุกคนแสดงความยินดีเนี่ยในช่วงหลัง สิบสอง สัปดาห์หนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นในช่วงก่อน สิบสอง สัปดาห์เนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องแบบมานั่งเครียดแล้วก็อธิบายเนาะว่าเอ๊ะเหมือนเพิ่งประกาศว่าท้องแล้วทำไมถึงไม่ท้องแล้ว หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้คุณแม่เนี่ยยิ่งรู้สึกแย่เข้าไปอีก ดังนั้นหลายคนก็เลยเลือกที่จะรอให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยประกาศข่าวดีให้กับญาติๆหรือว่าเพื่อนๆทราบนั่นเองค่ะยังไงก็ตามหมอหน่อยก็ขอให้คุณแม่ทุกคนนะคะ ที่แบบเดินทางมาสู่การตั้งครรภ์เนี่ยขอให้ตั้งครรภ์ด้วยความราบรื่นในทุกๆคนเลยนะคะ